มีเด็กแอบงอนหนึ่งอัตราค่ะทุกคน งอนยังไงให้น่ารักแบบน้องเบสเนาะก็มาดูกันค่ะ แต่แหมพี่ตงตงเขาก็ขยันแกล้งน้องแหย่น้องจริงๆเลยเนาะ จนทำให้แบบมีเด็กแอบงอน แต่งอนยังไงก็ยังน่ารักอยู่ดีว่ามา ตัวแอดเองนะคะก็แบบเขินหนักมากเลยนะ ดูไปยิ้มไปยิ้มแก้มแตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือความสุขของคนคลั่งรักเบสตงตงอย่างแฟนคลับแบบเราอะเนาะ ไปดูกันค่ะว่า
พี่กลับแล้วนะ
น้องเขางอนอะไรพี่ตงนะ
โอ้ ยังไงนะ กินข้าวกับใครอร่อยที่สุด
พี่กลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs>
พี่มานั่งทำไมเนี่ย
เอาเร็ว
ก็กลับไปสิ
กินข้าวกับใครอร่อยที่สุด
พี่กลับบ้านไปแล้ว คนที่หนูกินด้วยเขากลับบ้านไปแล้ว เขาเลิกกองแล้ว
โอ้ อยู่ยังอยู่
ไปเลย
นี่
มาค่ะ มาฟินต่อกับงานโป๊ะแตกของน้องเบสกันค่ะ ก็ขณะที่น้องกำลังแชทคุยไลน์กับพี่ตงตงอยู่นะ ก็เจอเพื่อนสนิทแกล้งทันทีเลย ก็คือแอบถ่ายตอนที่น้องกำลังแชทคุยกันอยู่นะ แบบโอ้โห ข้อความนี่คือแฟนคลับเห็นนี่โดนใจกันสุดๆเลยค่ะ
โป๊ะแล้วหล่อน
ส่วนตัวแอดนะคะ เห็นปุ๊บก็รีบแคปมาฝากทุกคนทันทีค่ะ โดยข้อความที่น้องพิมพ์ไปถามพี่ตงตงนะว่าคิดถึงหนูไหม อื้อหือ น่ารักมาก แล้วนี่นะคะ ภาพต่อไปก็คือเป็นภาพที่เขาวิดีโอคอลคุยกันค่ะทุกคน ดูสิคะว่าน่ารักสดใสแค่ไหนนะ ยิ่งดูก็แบบ อื้อหือ ยิ่งน่ารัก โดนใจแฟนคลับมากๆเลยเนาะ
อะไร ไหน
อย่าลืมดูนะคลิปช่องเรา เอ้ย ช่องเราช่องเบส
ช่องเราเหรอ
คลิปเรา
ใช่ไหมที่ฉันได้ทำไปทุกอย่างยิ่งรักก็ยิ่งห่างเหมือนว่าเธอไม่เคยรู้เลยยิ่งชัดไม่พอยิ่งเปรี้ยวที่เธอยังทำมันใช่ไหม
โอ้โห
ขอบคุณนะที่มาส่ง
บ๊ายบาย อืม
แหมพรุ่งนี้ก็เจอกันทำเป็นโถเอ้ย
อืม
แหมพรุ่งนี้ก็เจอกันทำเป็น
<laughs>
โถเอ้ย
โอ้โห
ของตกเลย
บายบาย ทักก่อน เฮ้ย
เย่เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ บายบาย
บายได้แล้วขับรถดีๆ
ฝันดีนะ